แม่นหยังอีนางเกียน
พนมมือ
มาใกล้ๆ
อ้าว ลง ไม่ต้องกราบลงพื้น กราบขึ้นด้านบนเลยสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม
ไปทางคุณก็บ่ได้ปะ
มาละ มา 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 ตรงนั้นละ ตรงนี้ก็ได้นี่
โอ้ย
สาธุ <coughs> พ่อแม่ เอื้อย พี่อ้าย <coughs> สุคน ก็ปีหนึ่งก็ได้มาพ้อนั่นแหละ ก็รู้สึกว่าดีใจนะที่ได้เห็นสุคนยัง โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย
นะ <coughs> สุคนยังแข็งแรงนะ แล้วก็ดีใจอีกหนึ่งก็ยังญาติพี่น้องสุคนยังมีสุขภาพที่ดี และก็อยู่เบิ่งลูกหลาน
นี่นั่งข้าง
นะ ถึงแม้ว่ามัน
เออ บ่ต้องไปไกล
จะบ่ได้
เออ นั่งลง
มาเห็นซุมื้อซุมื้อ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ
นั่นละ
ทางอากาศทางออนไลน์ได้เห็น เห็นเบิดซุคนนะ บ่เห็นอยู่ช่องหนึ่งก็เห็นอยู่ช่องหนึ่ง นี่คือความดีใจนะ ที่ซุมื้อนี่มันมีวิวัฒนาการขึ้นมา ผู้ลูกทั้งเบิดซุคนอยู่นี่ น้องก็ขอให้ <coughs> พี่อ้าย แม่ อ้ายชายทุกคน พี่นาง มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง แล้วก็อยู่กับลูกกับหลาน เป็นเสาหลักของบ้านของเมือง เป็นเสาหลักของครอบครัว แล้วก็เป็นนะ สิ่งที่ค้ำ เสาค้ำให้ลูกหลานที่อยู่นี่ได้มีการพัฒนาการที่ดี แล้วก็มีนะ ความคิดความอ่านนะที่ดี มีอันใดก็บอก มีอันใดก็ให้กล่าวนำ แต่สิ่งสำคัญก็คือที่ผ่านๆมา หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ลูกหรือว่าสู่ๆคนนี่ อาจจะประพฤติบ่ดี เว้าบ่ดีด้วยกาย วาจา ใจ การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ดี ก็อยากให้อโหสิเบิดสู่คนนั่นแหละ ลูกหลานที่ยังอยู่นี่ เพราะว่านั่นคือวัยเยาว์ นั่นคือวัยที่เขาได้ประพฤติไปนะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังรักยังฮักเบิดสู่คน ฮักรักทั้งลูกทั้งหลานทั้งพี่ทั้งน้อง ก็ตั้งใจว่าปีหนึ่งนี่สิกลับมาเทื่อหนึ่ง คันมาบ่ได้หลายก็สิมานี่ล่ะ มีโอกาสก็สิมาปีใหม่ไทยล่ะ ขอให้พี่อ้ายแม่สู่คนนี่สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะ เบิดสู่คน สาธุ อ้าว ตามมาเด้อบัดนี้ ตามมา ตามมา มันย่างยากอะสิ มันสิเริ่มย่างยาก เอาใส่แต่มือเอานี่แหละ เอาใส่แต่มือละ
หลานไปนอน
เอา อ้ายใส่ เนี่ย
ไปนอน
อ่ะ พี่อ้ายอยู่ดีมีแฮง อ่ะ พี่นาง เออ พี่นางนี่แหละผู้หนึ่งที่ดูแลเบิ่งหลาน เอื้อย
เอ้ย พักผ่อนก็บ่ได้พักผ่อน
เอื้อย
บ่โดนหรอกค่ะ อีกแป๊บนึงก็สิขอให้เลิก
เอื้อยอีกผู้หนึ่งแล้ว อ้าว อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮง
จะสั่งเนาะ
เออ ไป
พ่อจะนั่งตัวนี้ จะได้เห็น
ชั่วโมง
เอาเก้าอี้มา ลูกไปที่เก้าอี้บอกอีกบ่เอาให้
เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิให้นั่งอยู่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
บ่เป็นหยัง แม่อยู่หั่นล่ะ บ่ต้องมานั่งต่ออยู่นี่
เศร้าหยัง เศร้าก็เศร้าอีหลี อย่าเศร้าซื่อๆ ปูนปูนต่อเข้าไปปูน
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เอา หน้า
มันแดด
หน้าข่อยอยู่ไส
แต่ละวัน เอาหยังล่ะมาหดบาดเนี่ยบาด
วันนี้
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
อันนี้
มีผู้เดียว
อันนี้ให้พักก่อนเด้อนี่
มีผู้เดียวยังมา
อันนี้
ไอ้ไง
ไปเอาน้ำแข็งมา
ให้พักเลี้ยงกินเหล้าเด้อนี่ จักหน่อยนี่มันหนักโพดเด้อ
มีผู้เดียว
อันนี้ครับ หลายๆ เบิ่งตัวเป็นตัวแทนแล้วอยู่นี่ใหญ่ขึ้นแล้วก็พักลงแหน่ อย่าสิกินหลายๆ มา ให้มันมีร่างกายที่ดี ความสมบูรณ์ที่ดี ลดลง
อย่าบอกน้องๆ เด้อ
บอกพร้อมๆ กัน
อย่าบอก
บอกพร้อมๆ กันทั้งสองนี่แหละ
อย่าบอกพร้อมกัน มันสิหนาว
อ้าว ไป ไป ให้หลานมา หลานมา
อย่าบอกน้องๆ ก่อน
ไป ลุกลุก หลานมาแล้ว เอาลุกไว้หลาน
บ่ได้แล้ว บ่ได้หัวดิ
หดเลย
บ่ได้
ละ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 
อ้าย ไม่เนี่ย โอ้ย ตาย โอ้ย
อ้าว
พอแล้ว พี่พลอยเมียกู
เดี๋ยว เดี๋ยว ว่าจะหน่อย
พอแล้ว เอาหดอีก
อ้าว ร่มเย็น ร่มเย็น ร่มเย็น
อยู่ดีมีแฮง ผอมลง ผอมลง
ผอมลง
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
หนูขออีกหน่อยว่าซั่น
โพดแล้วพี่พลอยแม่กู
เดี๋ยวสิได้ไปอาบน้ำต่อ
ตกลงอ้ายสิเมื่อ
กลับอยู่นี่กลับอยู่เพราะมันต้องไปเฮ็ดงาน คือมันต้องไปเฮ็ดงาน
เบิดโลกเบิดไฟเด้อ
อ้าวสายหลานเข้ามาบาดนี้หลานมาหลาน นะหลานมา
หลานมาบัดเนาะ จะเป็นหลานหลานเจ้าหลายคักเนาะหลานเจ้าหลาย คนแจกอย่างเดียวละบัด
อ้าวอันนี้ผู้ใดนี่หลานผู้ใดตัวนี้
ผมกับหลานคือกัน
ฮะ
ผมกับหลานคือกัน
อ้าวหลานคือกันอ้าว
ผมกับหลานคือกัน
ไปหลานไป เอาลูกมามามา หวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อน
ก่อนลูก
ไป
ทำไงลูกทำไงคะ
อ้าวไป
สวัสดีค่ะ
ไปไปอ้าว
หลานคนละร้อย เดี๋ยวเขาก็เป็นหลานเราก็
อ่ะโอเคเด้อนกเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ทั้งคนต่อไป
เรียนได้อยู่เรียนได้
อ้าวมาได้แล้วอ้าว สวัสดี อ้าวมาอันนี้ใครฮะ
ผู้ใดผู้นี้
ฮะเราเล่าให้ฟังหน่อยดวนมาอธิบายดิใครนี่ นี่
อ๋อลูกบักเอก เอว่า
ผู้ใด
หลานแม่ยายสม
เออ
หลานยายสม
หลานพ่อใหญ่ทอง
อ๋ออาลูก
แม่ยายสม
อาลูก ลูก มามามา
หดใหญ่ล่ะบ่นี่
หมดแล้ว
อ่ะ ตั้งใจลูกตั้งใจเรียนในสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้มันได้นะทำให้มันได้ทุกอย่าง โอเค
อ้าวเอา
<laughs>
แม่มือ
อ่ะโอเคบาย
น้องน้ำไม่ได้ถ่ายรูปเลยตรงนี้ก่อน แขนหนูเป๊ะเลยไม่ทันเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทำท่าเลยเอาใหม่ค่ะเอาใหม่สร้างภาพเลยลูกสร้างภาพได้ เออพร้อม
มายังไม่ถึงพ่อเลยนี่เขาจะถ่ายเนี่ย
เอามานี่ก่อน เดี๋ยวถ่ายพี่จิ๊บก่อน
ก็ทีเป็นขั้นตอนไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อยังไม่ได้จับเลย หรือจะไม่เอา เออ อ้าว
โอ้ย
โอเค
นี่ยังไม่ไปยาบอก อาจารย์เย็น
ตั้งใจเรียนลูก ตั้งใจเรียน เรียน
บ่ โอ้ย เป็นพันเลยนะนี่ เป็นพันเลยนะ น่า หลานเพิ่น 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 หลาน
ฝากแน่ ฝากแน่
มา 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 โอ้ เย็น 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 หมดหรือยังหลาน หมดยัง หลานหมดหรือยัง หลานยังไม่หมด อ้าว หลาน ไป
หลาน หลาน หลานยังอยู่ หลานยังอยู่
อีกบักหนึ่งไปใส่อีกบักหนึ่ง
บักไหนไปใส่
บักนั้นบ่ต้องเอิ้นมาเนี่ย ไปกินเหล้า ไปกินเหล้าดู
โอ้ย ไปแล้วบัด ไปจังได๋แล้วบัด
จับ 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 เออ จับ